ทำเอาแฟนคลับแฟนละครต่างก็ชื่นอกชื่นใจแถมยังอิ่มบุญไปตามๆกันสำหรับโพสต์ล่าสุดของนางเอกซุปตาเบลล่าราณีแคมเปนขึ้นแท่นเป็นนางเอกสายบุญจริงๆสำหรับเบลล่าราณีล่าสุดเธอได้เพกกระเป๋าไปเที่ยวไหว้พระที่จังหวัดต่างจังหวัดกับเก๊งเพื่อนๆอีกแล้วโดยภาพเซตนี้พระเอกหนุ่มรอนภัทรพลได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่าเดอะแก๊งบ้านแม่พุดตานเอาบุญมาฝากนะครับพรหมลิขิตใกล้จะออนแล้วฝากติดตามกันนะครับขอให้ละครสร้างความสุขให้ความรู้กับผู้ชมเกิดประโยชน์ให้กับทุกคนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิตท่ามกลางคอมเมนต์อนุโมทนาบุญจากแฟนคลับมากมายซึ่งแน่นอนว่านอกจากจะมีแฟนๆเข้ามากเดลและร่วมคอมเมนต์อนุโมทนาสาธุใต้โพสต์กันอย่างคึกคักแล้วงานนี้หลายคนก็ยังถือโอกาสชมการแต่งกายของเบลล่าราณีเป็นลุคที่ดูน่ารักเรียบร้อยแถมยังสวยงามตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าจริงๆ